ตัวร่อง
อ๋อเขาตัวร่อง
แต่ว่า 5115คือเก่า แต่ว่าตัวเด่นพ่อหัน04 08 07บ่มานะครับเพราะ
อืม
ว่าไป แล่นน้ำผด
มัน ก็
<laughs> กระแส
และน้ำกระแสหลายโพด
ครับผม
อืมเลขวิ่ง
เอาบัดนี้
วิ่งกับเขาหนึ่ง
เลข 4004จนบ่มีขายพุ่นเนาะ
พ่อ
หวัดดีพ่อหวัดดีพ่อ
เอาบัดดีพ่อครับโอ้บัดดีพ่อเอาพ่อโอ
อ้าวหวัดดีก่อนโอ้ยเริ่มอ้าวพ่อหวัดดี้ครับ
โอ้ย
เริ่มบัดดีกันตัวพ่อ
หวัดดีครับผม
สวัสดีสวัสดีคร
รอๆครับผมสวัสดีครับผัมเอาพ่อนั่งก่อนพ่อ
บ
เบิ่งแตหลักฐาน
นั่งใจเย็นก่อน นะครับข้าแต่เบิ่งหลักฐานดีใจน้ำพ่ออยู่เรียกพ่อเขานะครับ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ดูละทั้งเขามันยังบ่ได้เต็ม
<laughs> มันบ่ได้จี
มันไปแล่นน้ำเลขกัน เขานั่นแล้ว4004บ่มีหม่องขายนั่นก็
ครับผม
กับ4114ล่ะว่าจัดหนักสองตัวนี่ล่ะ
ครับผมอ่ะเอาไปทั้งพุ่นด้วยหลักฐาน
เขามักบักที
ไม่เบิ่งเนี่ยหลักฐานเก่านี่
ครับผม
หาแม่นนั่นของเขาว่าซั่น
บ่ได้เอามานำ ของเด้อพี่น้องเด้อหลักฐานเก่า พ่อมงคลนะครับเนาะ แต่ว่าไปเฮ็ดเป็นตัวรองที่หนึ่ง
ว้าย
หนึ่งเป็นตัวร่อง
เขาก็เด่นทุนมากคือกันมาท่วมกันกัน
โอ้ย มันมาท่วมกัน
มันชนกันพอดีเนาะพ่อ
มันท่วมกันเราก็สิไปน้ำเขาก็ได้
จับคู่พ่อก็จะให้ 1 5 เนาะครับเนาะ ออก51
คันบ่ชนกันเนี่ยสิพ่อก็สิเรียนหนึ่งอยู่นี่เนาะ
โอ้ ย บาดมาฝัน โอ้ บาดกูฝันมันคือฝันนั่นคือบ่มีศูนย์ว่าซั่น
ครับผม
ฝันว่า
ครับคือบ่มีศูนย์ติ
คือบ่มีศูนย์พิจารณาอยู่ดิ เพิ่นมาบอกได้คักๆก็
ครับผม แต่ก็เลยไปตามกระแสศูนย์
ถือว่า ไปตามกระแส
<laughs>
แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ฝันนี่
วันนี้ว่าได้ฝัน อ่ะเพราะว่าพ่อยังบ่ได้ปล่อยแนวทางเด้คันพ่อปล่อยออกไปปุ๊บมันค่อยสิฝันเด้
เนาะอาจจะเป็นไปจังซั่นบ่จัก
แม่นเป็นไปได้ที่พ่อ <laughs> นี่พ่อปล่อยออกปุ๊บหรือมื้อแลงพ่อฝันเลย ฝันนี่ที่ฝันคิวพร้อมพี่น้อง FC งวดนี้
โอ้ เพิ่นว่าไปปนี้คือท่วมจากมันนอนอยู่ในร่องน้ำเลย
ครับผมโอ้นอนในร่องน้ำ
ไปจมมันขึ้นมา
ครับผม
ไปจมมันขึ้นมาแล้ว มันเพิ่นมือมันตีอยู่สิ
โอ้ฮ่า
หานะมันบอกหาไปเลยเนาะ
ว้า โอ้ยเนาะพ่อเนาะ
มือตีอยู่สิเอ้า บาดนี้มันหากน้ำออก
นานในหนึ่ง
หากน้ำซัดโดงออกเขา
หาหนึ่งก็คักได้หั่นน่ะ
แม่เมาเรายังคนชิงลูกอยู่นี่เสียดายเลย
ว้า ใช่ได้เลข เอา
อันหา
บ่เป็นหยังพ่อ
เขาก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วมือตี
มันไปน้ำคิดน้ำกระแสโพดเนาะพ่อเนาะก็ได้5115มาย้ำอีกแล้วก็ยังบ่เอาเห็นอยู่ เอางวดนี้ พ่อคำนวณแล้วพ่อเอาจุดจัดจวดจัดไปรวดพ่อบ่ต้องไปรอเรียกเรื่องเรียกดังดอกมันสิแปรไปอีก
มันสิแปลเนาะ
เงาสิแปรเอาของสูตรของคุณพ่อล่ะ
อ๋อ
สูตรคุณพ่อเนี่ยมันเข้าอยู่ล่ะ
สูตรเขาอีกแล้ว
ครับผมเอาไฟข้านเอามาให้เพิ่นเขียนให้จักบึดเนี่ย
เพราะว่า มันเฮ็ดตัวนี้แล้วแม่นหมู่แม่นอยู่ติ
เดี๋ยวความ
นี่ล่ะ
เอาพ่อนี่
ไปการว่าจัน
ไฟข้าน
บาย
เดให้คือเก่า
โอ้โห
นี่มองธรรมดาได้ทีมงานนี่มีคนไฟกัน
อดไฟขาดตี
บ่มีแต่ในสภาเด้อ
โอ้ยยายว่ากันดู
ครับผม
บ่เข้าง่ายไงเบิด
ง่ายเวิดกระจานดังๆก็ง่าย อ่ะข้อสูบยามาน้ำเขียนมาน้ำรถพ่อบ่เป็นหยังกันเอง เอานะครับผมเบิ่งไปน้ำนะครับคุยกันไปน้ำสนทนากันไปน้ำนะครับแนวทางหวยมันเป็นจังซี่นะครับ ต้องวิเคราะห์กันไปพร้อม นะครับว่ามันเทียบตัวเลขรูดปุดรูดปุดจังเดียวพี่น้อง
เดือน
นะครับผม
มาอีกแล้วหกของหายอีกแล้ว
เห็นหกบ่
เดือนหกลองหาวัน
นะครับผม
อืม
6กับ5 5กับ6เด้อพี่น้อง FC นะครับ
มาคือเก่าบางหันมันก็
แม่ รถเขียนให้ผมจะน้อยนะ ครับผม รถเขียน ขอเวลาแป๊บเดียวไง
หมดเสียในล่างมันบ่เป็น คือบ่
เพิ่นคนเฮ็ดบ่เป็น
กดให้เล่า
ว่า
เป็นอยู่
ที่โอ้ปิด
ครับผม เอาเด่น6กับ5
มัน ลองหา
เน้นที่หก
เด่น6เน้นที่6โอ้งวดนี้ กระแส6สิบ่มาอีกสิบ่เนาะบาดนี้
ยกแล้ว
แต่ว่าบ่ไปตามเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
หกโอ้
เอารถพ่อเขียนรถ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นั่นน่ะมันค่อยขังพ่อ
เจ้เอา
มันค่อยมา
แล้ววันที่หนึ่งแดงคือครึ่งนี่
แต่ว่าทีนึงเนี่ยครึ่งพุ่นดิ
เจ้
อืม
6061
2 6 3 บอกอยู่บ่6
ครับ
3นี่แม่
บอกแล้วว่าเอาก็ได้
เนาะ
อืมมันจะออกมาอีก
<laughs> ตอนนี้ดิปกปูมัน
โอ้ใน
ว่า
เอาใส่รถกันในสูตร
ใช่เลยเนาะ
อันในสูตรมันมีก็ลงไปแล้วว่า
พ่อใส่เลย
FC เพิ่นบ่มักเพิ่นสิตัดเอา
แม่นบ่ เอานี่ล่ะมาหกก็มาเท่านี้ล่ะ
ครับ
ห้า ก็มีหาหนึ่งตัวเก่าเขียนไว้เลยเนาะ
อืม
นี่มีเท่านี้ล่ะ
ครับผม
หาเก้านี่ ว่าท่านนี่อะไรมัน
อืม
เอาหาเก้าตัวหนึ่งรถ
ใส่
บ่ท่านนี่เน้นเท่าใดดิแต่ว่า
มา
แต่มันมากก็สิอยู่นี่ล่ะคิดว่า
เออ
แต่ว่าที่เน้นก็จะกินตัวใดวะ ตัวเน้น
เด่นบนหรือเด่นล่างพ่อบนล่างรถนะพ่อเนาะ
บนล่าง
บนล่างล้วนเถาะ
ครับบนล่างรถนะพ่อเนาะแน่นอนก็
มากล่างก็จัดล่างล้วนเถาะ
ครับผมคัดที่ให้บนกับพันย่างล่าง เสียดายพี่น้องก็ได้เอาเพิ่งบนข้างล่างรถนะพ่อเนาะ
บ่มีตัวรอง
ครับผม
บ่มีตัวบ่มีตัวกันดอกบ่เอาตัวกัน
ครับผม
เอาตัวเด่นมันหลุด
พอขึ้นมักตัวใดพ่อ
ขึ้นมักสามคู่นี่ หกขันหกมากขึ้นมักสามคู่นี้
60 61 62
เอาจบแค่นั้นละ
เอ้าถ้าหามาได้พ่อถ้าหามามาสิมาตัวใด
หามากอะใช้หาศูนย์หาหนึ่งหาสองนี่ละตัวเลี้ยวกัน ปัญหาเป็นหาศูนย์หนึ่งสองหมดนี่ มันติด หากับหก
5012
012
ถ้าหามากก็50 52แล้วพอเนาะ52 51
เด่นหกคู่นี่ละ
ครับ
59
ตัวนี้ก็กันไว้ท่าน
จะ 59นั่นล่ะ
ครับ
59 69 63
59 ถือใจโค้งคนอยู่เนาะบัดนี้พี่น้องที่
แน่ มันจะมาหาเก้ากูจักหรอก
อืม
59 69นี่ละบ่เกินนี่ละ
ก็บ่แน่แล้วมันก็มาได้คู่ตัว
ครับผมอันนี้ก็เป็นมาได้เนาะพ่อเนาะ
มาได้คู่ตัวเพราะว่าเพิ่นเอาใส่คู่ลูกเด้
ครับผม
เพิ่ นบ่ได้ว่า6351มันออกแล้วบ่ต้องใส่บัดนี้บ่แม่นเด้
ยังตื้มยังบัด
บนล่าง
บนและล่าง
ครับบนและล่าง นะครับ
ฮะ
อ่ะครับผม
ครับ
แค่นี้ละ
อ่ะ หันมา
โชคดี
เอาให้พ่อเพิ่นจับเนี่ยมันอันเพราะว่านี่มันตัด
เอาให้พ่อจับ ว่างไว้หน้าตักก็ได้
อ่านแห้งก็ได้อย่าไปอ่านในหัวข้อเด้ FC บ่ได้ยิน
เอาเพชรพระรวยอ่านเสียงดังพี่น้อง
อ่านโลด ผู้เสียงดังฟังชัด
<laughs> เอาครับผมวันที่16พฤ
เออ
ศจิกายนนะครับ
พฤษภาอีกแล้ว
<laughs> พ่อมงคลให้ต่องวดนะครับหลังจาก1551เข้านะครับ
อืม
งวดนี้พ่อมงคลบ่ต้องมีกักนะครับ ให้เด่นหรือเลขวิ่ง6กับ5เด่นที่6นะครับเด่นที่6ประกบคู่กับ60 61 62 63 69แต่ว่าพ่อเน้น61 60 62นะครับอ่านข้ามกันแต่ว่าส่วนตัวร่อง
บ่แม่นตัวรองเด้พ่อเพิ่นว่าตัวรองเด้
มาหา บนตัวร่องเด่นกันเบิดบ่เอา
อ่า
ตัวร่อง
เด่นกัน
ร่องหานเด้
50 52 51
โอ้
เดี๋ยวบ่ได้ขีดดูสิ
59 พี่น้อง FC ชอบตัวใดเอาตัวนั้นนะครับหรือชอบหมดทุกตรงตัวทุกๆตัวก็เอากันนะครับก็อยากประเภทหยาดเรานะครับลิ้นพันเรา
มันมาตัวร่องก็ได้คือเก่ามันเลยเลข
แม่น
<laughs> นะครับ
มันบ่
ตัวตัว6ตัว69 59ตัวเด่นบ่พ่อหรือตัวรองคือขีดเส้น
เอามัน
ตัวรองบ่
สุดทันก็ขีด
มันสุดอ่ะ
สุดหันก็ได้ขีดนะ
โอ้มันสุดหันบ่เลยขีด
มันสุดทันก็ขีด
โอ
คือ
ทันตัว้
ขีดคันไว้นะว่าให้ไปต่อ
ขีดคันไว้
บ่ให้ไปต่อไหม
ว่าให้ไปต่อแล้วพอเนาะให้อยู่คำนั้น
เอาจังไหนสั่น
ให้อยู่ซ้ำมัน69 59นี่
ครับผม
ให้ไปฮอดทันเท่านั้น
โอ้ 68 69ก็เป็ดไปบ่ได้บ่ให้ไปแม่นบ่
ว่าได้ ว่าให้ไป
บ่ให้ไป
อ๋อ
โอ
เป็นซั่น
้ครับ ครับผม อ่ะทั้งนั้นทั้งนี้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเช็ดชัดเรียบร้อยแล้ว
มาเดมาอันคันนั้นนี่
เอา
อ่ะขอบคุณ
นั่นเนี่ยบัดนี้
เรียบร้อยแล้วไป
ขอบคุณพ่อมงคลหลายๆนะครับผม
ว่างลงเลยพ่อ
เอาพ่อหวัดดีพี่น้อง FC นะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับผม
เอาครับครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
โอ
ครับครับ
ครับอ๋อเครื่องขับยาไป
้ จังข้อ
เอ้าคนโบราณเนอะ
เอาครับผม
โบราณนะ
อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
แคปหน้าจอนะครับเด้อ วันที่16พฤศจิกายน2066นะครับเนาะ